พี่ปูอีกท่านหนึ่งที่เข้ามานะคะ แล้วก็เราเป็นคนภาคเดียวกันด้วยนะคะ คนภาคเหนือด้วยกันนะคะ เข้ามาเปิดโอกาสเปิดใจพี่ปู พี่ปูก็วันนั้นถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้ พี่ปูก็ไม่ได้อยู่ใน Ox Cash ท่านเข้ามา พี่ปูทิ้งไปอาทิตย์หนึ่งที่ว่าเรื่องราวของ Ox Cash เข้ามาพี่ปูได้รับรู้พี่ปูก็ไม่ได้สนใจพี่ปูทิ้งไปอาทิตย์หนึ่งและท่านก็เข้ามา พี่จะเอายังไงพี่อ่าเขาก็เข้ามาเพิ่มเติมเขาเรียกว่าเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาเปิดโอกาสให้กับพี่ปูพูดภาษาบ้านเดียวกันพี่จะเอายังไงพี่อันนี้มันแบบนี้แบบนี้นะ
กวาดเหรียญเหลิญไปเกลี้ยงเลย
วันนั้นนะคะและทั้งที่เรายังไม่พร้อม
ไม่เหลือไว้ให้ ซักพงซักผ้าอะไรเลย
แต่ บุคคลท่านนี้ก็มาเปิดใจเปิดโอกาสให้กับพี่ปูแล้วก็เปิด
จะเอาไหมล่ะจะไปแลกให้ มันไม่ได้ยากเลยแค่เหรียญน่ะ
ให้ความรู้ พี่ปูก็ตัดสินใจวันนั้นโดยที่ไม่พร้อมนะคะพี่ปูขอเรียนเชิญค่ะ
ต้องการแค่เดินไปร้านป้ายอันนี้ก็แลกได้แล้ว
คุณหนุ่มกิติพัฒน์คำหล่อใจค่ะ สะดวกไหมคะ
ขอแลกเขาทุก
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
อ่าค่ะท่านเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามาเปิดโอกาสให้กับพี่ปู พี่ปูก็คว้าโอกาสนั้นไว้ ทั้งทั้งที่ตัวเองถามว่าพร้อมไหมไม่พร้อม ถามว่ามีเงินไหมวันนั้นไม่มี แต่ก็หามาจนได้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ปูครับก็ก่อนอื่นก็ขอไหว้ครูก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์ยงบุญเรืองนะครับพี่ใหญ่นะครับแล้วก็แม่เกศกัญชยานิรุตินะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราทุกท่านนะครับได้รู้จักแพลตฟอร์ม Ox Cash เนาะครับก็ขอบคุณพี่ปูอีกครั้งนะครับก็จริงๆคือด้วยที่ความที่เป็นคนภาษาเดียวกันเนาะเป็นคนเหนือเหมือนกันนะครับพี่ปูคนพะเยาผมเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับก็มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่เขาแล้วจริงๆพี่เขาเปิดปิดใจไปแล้วแหละครับปิดการโอกาสตัวเองไปแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ยังไงครับก็นึกเป็นห่วงพี่สาวนะเพราะว่าเราทำโปรเจกต์เดิมด้วยกันมาก่อนนะครับก็เลยไปคุยแล้วก็ guideline พี่เขาว่าตรงนี้มันมันดีกว่าตัวเดิมๆอ่ะยังไงนะฮะก็เลยคุยแผนเขียนแผนให้พี่เขาเห็นนะครับว่าช่องทางและที่มาของรายได้มันมันง่ายแค่พลิกฝ่ามือแค่เราเปิดโอกาสตัวเองแล้วมองมองภาพบวกไว้ว่าจริงๆว่าผมกับคุณจันเนี่ยคือตั้งแต่มาทำไอ้แพลตฟอร์มเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนี่คือเรามองบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีจุดลบในในใจเลยนะครับเรามองบวกเดียวว่ามองว่าเงินในอากาศเนี่ยคนที่แบบคนอื่นที่เขาได้ครับเด็กวัยรุ่นเด็ก Gen Y Gen Z ที่มันมี Lamborghini มีไอ้ Porsche มีเบนซ์คันหรูๆเนี่ยก็มาจากสิ่งเหล่านี้ครับพอเรารู้ว่าพอเราเห็นพอเราได้ดูใน YouTube ได้อ่านใน Google หรืออะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับเราเห็นว่าเงินประเภทนี้ครับหรือว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันอยู่ในอากาศที่ว่าคนมองว่ามันไกลตัวมันจับต้องไม่ได้เนี่ย เราจะเอาตัวเองไปเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ไป เอาสิ่งเหล่านี้มาได้ยังไงก็อย่างที่บอกครับว่าก็มันมีผู้เปิดโอกาสเสมอนะครับก็ขอบคุณครูพินึกครับที่ ให้ น้องหนุ่มกับน้องจันเนี่ยรู้รู้เรื่องเกี่ยวกับระบบแบบนี้แล้วก็ขอบคุณอาจารย์บุญยงบุญเรืองที่เช้าสิบหก ที่ได้โทรมาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ลงมือทำกันณวินาทีนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านจริงๆนะครับ ก็ทีมงานของหนุ่มคือเราพอเรารู้อะไรมาเนี่ยครับ
จะเอา จะเอาเหรียญใช่ไหม
เราจะสอนจะบอกจะคือจับมือทำครับวันนี้ไม่ได้วันนี้อ่ะพี่ติดตรงไหนอะไรไงทุกวันนี้ก็เหมือนกันครับเราจะทำซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆครับติดตรงนี้
มึงไปอะไรมา
อ่ะพี่ติดปัญหาตรงไหนไม่ได้ตรงไหนคืออย่ากักอย่าอายอย่า ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าความกลัวเนี่ยถูกไหมฮะมันทำให้เราไม่ได้มีความกล้าทำให้เราไม่เก่งครับแต่ถ้าเรามี กล้ากับมีความกล้าเข้ามาเนี่ยครับ เราจะเก่งได้ทุกอย่างแม้แต่วันนี้มันจะไม่เก่งภายในทันทันทีทันใดแต่ความพยายามของคนเรามีครับเห็นไหมอาจารย์บุญยงพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคนเราครับทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความพยายามครับเราไม่หยุดที่จะทำครับไม่หยุดที่จะบอกต่อยังไงก็สำเร็จครับ เพราะว่ามันไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรสำเร็จเป็นเสี้ยววินาทีหรอก ถูกไหมครับ มันกฎมันมีอยู่ครับมันมีวิธีการอยู่ใช่ไหมฮะทุกอย่างก็แล้วแต่ให้เรามองว่าเวลาเราหว่านเม็ดพริกลงในดินนะครับ มันงอกเลยไหมมันไม่ได้งอกเลยถูกไหมครับมันก็ต้องมีระยะเวลาเพาะบ่มถูกไหมครับ พองอกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเป็นต้นอ่อนมันไม่ใช่ออกเป็นเม็ดพริกมาเลยใช่ไหมครับเหมือนกันครับระบบ Ox Cash ก็เหมือนกันครับ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเพื่อที่ว่าเออฉันลงทุนแล้วเนี่ยมันต้องคาดหวังว่าเออจะได้ผลกำไรเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับถูกไหมครับ มันไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยถูกไหมครับ นอกจากว่าเออเราลงทุนเราเรียนรู้เราแนะนำคนอันนั้นเป็นไปได้ ถูกไหมครับ เป็นไปได้แน่นอนเพราะเขียนเขาแผนเขาเขียนไว้เลยนะครับว่า ใช่ไหมข้อหนึ่งแนะนำตรงหรือ ลูกตรงเนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง ตามโครงสร้างของสายงานก็ถ้าเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วไปก็คือ ถูกไหมฮะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่าบริหารทีมถูกไหมฮะ แต่บังเอิญ Ox Cash ออกแบบที่มันเหนือชั้นกว่าคือไม่ต้องมาแบ่งซ้ายแบ่งขวาไงฮะถูกไหมครับ ระบบวาง auto run ให้เราเลยแล้วมีการพอเต็มโครงสร้างมีต่ออายุให้เราอีกมี booking ให้เราไป อยู่บนจั่วใหม่อีกไปอยู่บนหัวจั่วของเราอีกใช่ไหม คนที่เราแนะนำตรงมาเนี่ยเขาเต็มสามสิบ เขาก็ไปต่อเราอีกส่งรายได้ให้เราอีกแบบนี้ครับแผนแบบนี้มันหาที่ไหนได้ผมถามหน่อยถูกไหมครับผมก็เลยคุยเรื่องราวเหล่านี้ให้ให้ทีมงานผมฟังให้พี่ปูฟังเนี่ยก็จนถึงพี่ปูทุกวันนี้ครับเป็นวิทยากรเป็น เอ็ม ซี ทุกวันนี้ถูกไหมครับ เห็นไหมแล้วคนที่มาบ้านผมก็จะถามว่าวันนี้คุณต้องการรู้เรื่องอะไรครับถูกไหมฮะ guideline ผมนิดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคือผมสอนเทคนิคไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าวันนี้ต้องการรู้เรื่องอะไรถูกไหมผมจะถามทุกคนเลยว่าถ้าพรุ่งนี้มาใช่ไหมฮะจดหัวข้อมาว่าวันนี้อยากรู้เรื่องอะไรจะซ้อมเรื่องอะไรซ้อมเปิดกระเป๋าไหมซ้อมวางลิงก์ไหมซ้อมไปเอาเลขกระเป๋าไหมซ้อมพูดแผนไหมเงี้ยซ้อมเขียนแผนไหมเงี้ยครับซ้อมเข้าหลังบ้านไหมเงี้ยซ้อมเข้าตรวจสอบไหมเงี้ยคือเราจะทำเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ครับทีมงานของเรานะครับคนที่ตกขบวนไม่ต้องกลัวครับผมมองว่าไม่ได้มีใครตกขบวนนะเพียงแต่ว่าคือโดยภูมิความรู้ของเราแล้วก็โดยวัยของเราครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับอย่างที่ผมบอกคือผมก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกถูกไหมฮะพี่นาก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่อ้อนอาจารย์บุญยงก็เหมือนกันทุกคนไม่มีใครเก่งมาจากเกิดถูกไหมฮะแต่ท่านเหล่านี้ล้วนเพราะบ่มวิชาใช่ไหมเพราะบ่มประสบการณ์เพราะบ่มความกล้าเอามาใช้ถูกไหมฮะจนเป็นอาจารย์บุญยงทุกวันนี้เป็นแม่เกศเป็นหลายๆท่านเป็นครูอาจารย์หลายๆท่านทุกวันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมองว่าพอเราเจออะไรที่ดีๆแล้วครับใช่ไหมเจอแพลตฟอร์มดีเจอคนดีเจอสังคมดีถูกไหมครับเราคือคนดีอยู่แล้วแหละถูกไหมครับที่เหลือเราทำไงครับเราส่งต่อสิ่งดีๆเรียนรู้สิ่งดีๆเหล่านี้ครับเพื่อไปส่งต่อส่งมอบให้เยอะๆให้คนฟื้นให้คนรอดเยอะๆเหมือนเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้ครับมองบวกเราจะได้บวกใช่ไหมมองลบเราจะได้ลบเสมอเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งดีๆทำสิ่งบวกๆและส่งต่อมอบโอกาสเรื่องบวกๆเรื่องดีๆเหล่านี้ให้กระจรกระจายไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ใช่ไหมสถิติมันมีอยู่ครับพูดไปสิบคนมาหนึ่งคนถือว่าเราสำเร็จใช่ไหมฮะวันนั้นโค้ชยุทธบอกว่าคิดร้อยคนทำสิบคนสำเร็จหนึ่งคนเห็นไหมครับมันมีสถิติอยู่แล้วครับแม่เกดก็ guideline มาว่าหาวันละสองคนใช่ไหมวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็สองคนอยู่ดีสุดท้ายเจ็ดวันคือหนึ่งสัปดาห์สิบสี่คนอาจจะได้มาสองคนเห็นไหมครับคือสถิติมันมีครับถ้าเราทำอะนะครับแต่ถ้าเราคิดอย่างเดียวมโนอย่างเดียวโอ้ว่าฉันจะไปหาคนนี้ฉันจะไปหาคนนี้ฉันไปหาคนนี้มันก็ได้แค่คิดได้แค่จินตนาการได้แค่มโนถูกไหมฮะมันไม่เป็นความจริงครับแต่ถ้าเราคิดและลงมือทำสำเร็จแน่นอนครับก็ขออนุญาตคืนไมค์ให้พี่ปูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณหนุ่มกิติพัฒน์คำหล่อใจนะคะค่ะเนี่ยก็เป็นโค้ชเป็นเรียกว่าเป็นโค้ชเป็นครูบาอาจารย์ของพี่ปูและหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในสายงานหรือว่าเป็น อ่า sideline นะคะที่ผ่านมาแล้วก็มีอะไรแล้วก็คุยกันนะคะบ้านคุณหนุ่มบ้านคุณน้องจันนะคะทุกวันนี้เหมือนบ้านพี่ปูนั่นเองนะคะเราไปทุกวันถามว่าไปทำอะไรเพื่อนหลายคนนะคะถามว่าไปทำอะไรนะคะแม้แต่คนในบ้านยังถามว่าไปทำอะไรนะคะพี่ปูก็บอกว่าพี่ปูไปตรงนั้นพี่ปูมีความสุขอย่างน้อยเราไปเรียนรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าคนที่เข้ามามีหลายท่านหลายคนนะคะไม่เข้าใจก็เข้ามาเข้ามาเรียนเนาะอ่าคุณหนุ่มก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนั่นเองนะคะสอนทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งพี่ปูไม่ได้นะคะ อ่าวันนั้นนะคะถือไม้มาละเป็นเหมือนครูกับนักเรียนเลยแบบนั้นก็มีนะคะถือไม้อ่ะพี่จะเอายังไงพี่ให้ได้นะก็เราคิดว่าเออไม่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 ถือกันตรงนั้นเราคิดว่าอ๋อถึงเราจะมีเป็นพี่สาวเขาแต่เราก็ถือว่าเราเป็นนักเรียนเราเข้าไปเรียนนะคะเรียนเราอยากรู้ว่าเราอยากมีความรู้นะคะหลายท่านหลายคนทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมไม่เคยคิดว่าทอดทิ้งกันนะคะน้องจันก็บอกเราจะจับมือไปด้วยกันนะคะพี่ปูก็ไม่ทิ้งนะคะแล้วก็จะชวนแล้วก็ทีมงานของพี่ปูพี่ปูบอกทุกคนเลยนะคะว่าไปตรงนั้นมีลูกค้าเราคุยไม่เป็นเราเชิญเขาไปชวนเขาไปน้องเขาก็คุยให้จากที่ว่าหนึ่งสล็อตหนึ่งผังสองผังน้องคุยให้เป็นยังไงคะห้าผังหกผังเหมือนอย่างของพี่นานะคะพี่นาพี่นาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะคุณหนุ่มก็สอนแล้วก็บอกนะคะและ ทุกคนที่ตั้งใจฟังและก็เรียนรู้ตาม ที่ โค้ชครูเราบอกที่คุณหนุ่มคุณน้องจันบอก และเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันแล้วถ้าหากว่าใครในทีมงานในองค์กรนะคะท่านไม่เดินตาม คุณไม่เดินตามแล้วคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณหนุ่มก็บอกว่าให้คิดบวกให้วางเขาไว้เบาๆวันใดวันหนึ่งเขาก็เข้ามาเพราะยังไงเขาก็เข้ามาในองค์กรของเราแล้วเขาเข้ามาในระบบของเราแล้วก็วางเขาไว้เบาๆบางๆแต่เราก็ถามว่าเราเดินงานต่อไหมเราเดินงานต่อไปได้นั่นเองนะคะทุกวันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนอยู่ทุกวันไม่ปฏิเสธไม่ว่าใครนะคะจะเข้ามาใครจะคิดลบใครคิดลบว่าโอ๊ยฉันไม่ไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้น้องเขาไม่เคยเอามาใส่ใจมีแต่คิดบวกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเดียวนะเพราะว่าวันในวันหนึ่งหลายท่านหลายคนที่ที่ปูสัมผัสมาพอไปบ้านเขาแล้วก็บอกว่าจะไม่ไปอีกแล้วแต่วันในวันหนึ่ง วันนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้คิดบวกน้องเขาคิดบวกทั้งคู่เลยคิดบวกมาตลอดสอนบางครั้งพี่ปูเองยังคิดว่าโอ้โห ขนาดนี้แล้วก็ยังจะอ้าแขนรับเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่เพื่อองค์กร บางครั้งเราก็คิดนะมีความคิดนะคะคิดว่าโอ้ ขนาดนี้แล้วอ่ะน้องเขาก็ยังยังอ้าแขนรับอีกเหรออะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่ว่าเรื่องน้องเขาก็บอกว่าเออมันเป็นเป็นความเป็นเรื่องบวกบวกมองบวกบวกและทุกวันนี้นะคะน้องก็มีความสุขทุกวันทั้งคู่นะคะมีความสุขทุกวันทีมงานเข้าไปเดี๋ยวก็พี่มาไหมมาทำอาหารให้กินด้วยนะคะอันนี้เขาเรียกไม่ได้อวยแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจเลยถ้าไม่มีอ่าน้องหนุ่มหรือคุณหนุ่มเปิดใจพี่ปูวันนั้นก็ไม่มีพี่ปูที่มีความสุขสบายนะคะมีธุรกิจออแค
เที่ยงนี่เขาฟัง
ก็รู้เรื่องทุกอย่างค่ะ
เขาเที่ยงนี่เขาฟัง
ปิดไมค์ด้วยนะคะค่ะยังไม่จบนะคะ <laughs> นะคะก็ขอบคุณน้องหนุ่มนะคะกับน้องจันอีกครั้งสอนพี่ปูทุกสิ่งทุกอย่างพี่ปูไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราต้องการประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะกำลังใจมีให้กันทุกทุกวันและขอบคุณนะคะ ทุกทุกท่านนะคะวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะห้อง อ่า กาแฟของเรายามเช้านะคะ ถึงเก้าโมงครึ่งนะคะและตอนเย็นนะคะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงอ่า ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ทุกวันนะคะเรามาเข้าเรียนห้องประชุมของเราติดตามสถานการณ์นะคะเรื่องของออแคสของเรานะคะค่ะวันนี้นะคะพี่ปูขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแบ่งปันนะคะขอบคุณอาจารย์บุญยงบุญเรืองนะคะขอบคุณคุณหนุ่มกิติพัฒน์คำหล่อใจขอบคุณคุณเกตกัญชยาขอบคุณโค้ชครูผู้นำทุกท่านแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาแบ่งปันนะคะคุณน้องรถรวยพันล้านนะคะคุณบ่าวจงชงชาคุณวีรนันท์นะคะขอให้ ที่บ้านของคุณวีรนันท์นะคะกลับเข้าสู่ปกติโดยเร็วนะคะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณคุณน้องคำฟ้ารวยพันล้านขอบคุณคุณจิรพีขอบคุณคุณครูป้อมนะคะขอบคุณคุณต่อยคนสวยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาในห้องยามเช้าของเรานะคะขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จนะคะและก็มีสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะที่ดีแล้วก็บุญกุศลใดที่พี่ปูได้ทำได้สร้างมาขอน้อมให้กับทุกทุกท่านนะคะให้เป็นบุคคลที่มีอยู่ในศีลธรรมอันดีมีจิตใจที่มี อ่าจิตมีจิตใจที่ดีที่งามแล้วก็คิดบวกคิดดีกับออแคสของเราและขอทุกท่านนะคะส่งกำลังใจไปให้คุณมิสเตอร์เอฟบี้นะคะให้ท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีกำลังใจและก็ ดูแลระบบออแคสของเรานะคะขอบคุณคุณธัญญาด้วยนะคะขอบคุณทุกทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับพี่ธัญญาทุกทุกท่านครูโค้ชครับที่เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ไปด้วยกันครับสู้ๆอยู่แล้วครับพี่ขอบคุณครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี